หลวงพ่อทองวัดเขากบ อาคมเข้มขลัง ขนาดหลวงพ่อเดิม ยังนิมนต์มาร่วมปลุกเสกเหรียญรุ่นหนึ่งให้ท่าน สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาศึกษา เรื่องเล่าประวัติศาสตร์ ตำนานอภินิหารพระเกจิ ความลี้ลับไสยศาสตร์ เพราะในประเทศไทยของเรานั้น ต่างก็มีจุดเด่นทางความเชื่อ และมีสถานที่ท่องเที่ยวทางศาสนา แหล่งรวมประวัติศาสตร์ ที่มีผู้คนสนใจเป็นจำนวนมาก วันนี้เราขอนำเสนอเรื่องเล่า วัดวรนาถบรรพตมาให้รับฟังกันครับ หากกล่าวถึงหลวงพ่อทองวัดเขากบ ท่านเป็นพระเถระจากจังหวัดนครสวรรค์ ประวัติท่านไม่ค่อยมีใครรู้มากนัก เนื่องจากท่านเป็นพระที่ค่อนข้างเก็บตัว ไม่ได้ออกเครื่องรางของขลังทำให้ไม่มีใครค่อยรู้จักมากนัก เป็นพระยุคเก่า รุ่นเดียวกับหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า แม้แต่หลวงพ่อเดิม ยังนับถือมาปลุกเสกเหรียญรุ่นหนึ่งให้กับท่าน วัดวรนาถบรรพตหรือวัดกบ ตามตำนานเล่ากันสืบมาว่า เมื่อครั้งประมาณปีพ.ศ. 2415 มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ชื่อทอง เดินธุดงค์มาปรากฏอยู่ข้างหมู่บ้านเชิงเขา ทุกเช้า หลวงพ่อทองจะเดินออกบิณฑบาตเพื่อโปรดสัตว์ทั่วไป จนวันหนึ่งหลวงพ่อทองไปพบเจดีย์ใหญ่เก่าแก่มาก หลวงพ่อสนใจมาก ตรงไปที่บ้านเล็กๆ พบสองตายายจึงถามว่า โยมชื่ออะไร ที่ดินแปลงนี้เป็นของใคร ตาตอบหลวงพ่อว่า พระคุณเจ้า ตัวชื่อตากบ อยู่บ้านกับยายเขียด ที่แห่งนี้เป็นของฉันเอง มีอยู่100 ไร่ กว้างขุมยอดเขานั้นเทียว ส่วนเจดีย์นั้นเป็นเจดีย์เก่าแก่ ชาวบ้านแถบนี้นับถือกันมาก หากหลวงพ่อจะใช้ที่ดินแห่งนี้เป็นที่พำนัก ฉันก็ยินดีถวายให้เป็นที่สร้างวัด เพราะฉันกับยายก็แก่มากแล้ว หลวงพ่อทองได้รับการถวายที่ดินจากตากบกับยายเขียด ต่อมาชาวบ้านจึงได้ช่วยกันสร้างกุฏิเล็กๆ ก่อนสร้างอุโบสถและศาลาขึ้นอีก เพื่อชาวบ้านได้ใช้ประกอบพิธีทางศาสนา ต่อมาตากบกับยายเขียดถึงแก่กรรม หลวงพ่อทองจึงกำหนดที่ดินทั้งหมดทั้งที่ราบและบนยอดเขาเป็นที่ดินของวัด และตั้งชื่อวัดนี้ว่า วัดเขากบ ตามชื่อของเจ้าของที่ดิน หลังจากการฌาปนกิจร่างตากบกับยายเขียดแล้ว หลวงพ่อยังให้ช่างปั้นรูปจำลองของตากบกับยายเขียด ไว้ที่หน้าอุโบสถ เนื่องจากในสมัยนั้น เชิงเขากบเป็นป่าสักมากมาย หลวงพ่อจึงตั้งชื่อว่า เขากบธรวดี จอมคีรีณป่าสัก ซึ่งต่อมาเจ้าประคุณสมเด็จวรรณรัตน์ เฮง เขมจารี อดีตอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุ สมัยนั้น ท่านเป็นเจ้าคณะมณฑล เห็นว่าวัดกบ อยู่เชิงเขา จึงเปลี่ยนชื่อให้เป็นวัดวรนาถบรรพต ซึ่งอธิบายได้ว่า คำว่าวอแปลว่ายอดเยี่ยม ประเสริฐ นาถ แปลว่าที่พึ่ง ส่วนบรรพต แปลว่าภูเขา รวมความแปลได้ว่า ภูเขาซึ่งเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ แต่ชาวบ้านก็ยังคงเรียกว่าวัดกบ และวัดเขากบ จนติดปากมาเท่าทุกวันนี้ นอกจากนี้นะครับ ที่วัดเขากบ นักท่องเที่ยวจำนวนมาก ยังคงเดินทางมานมัสการหลวงพ่อทอง เกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงทางอาคม ที่พุทธศาสนิกชนให้ความเคารพ และนับถือมาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันด้วย หลวงพ่อทอง หรือหลวงปู่ทอง เป็นอดีตเจ้าอาวาสองค์แรก ของวัดวรนาถบรรพต ท่านมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน กับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน แม้จะมรณภาพไปนาน แต่ก็เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนทั่วไป อีกทั้งชื่อเสียงของหลวงพ่อ ที่มีอาคมเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ ยังเลื่องลือจนถึงปัจจุบัน โดยมีเรื่องเล่าขานถึงหลวงปู่ทองมากมาย อาทิครั้งหนึ่ง เมื่อท่านไปพอกปูนยอดเจดีย์ อยู่บนนั่งร้านที่สูงกว่า 20 ศอก แล้วเกิดพลัดตกลงมาจากนั่งร้าน ลงมาถึงพื้นดิน แทนที่จะได้รับบาดเจ็บ ท่านกลับลุกขึ้นปัดฝุ่นที่จีวร แล้วกลับขึ้นไปพอกปูนต่อ เป็นที่น่าอัศจรรย์ กับผู้ที่พบเห็น จนเลื่องลือว่าท่าน มีวิชาตัวเบา อีกเรื่องที่เล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบันว่า หลวงปู่ทอง สามารถย่นระยะทางได้ โดยมีผู้พบเห็นท่านบิณฑบาตทางไกล ถึงบ้านแดน เขตเขาบรรพตพิสัย บ้านบางแก้วบ้าง บ้านหาดทรายงามบ้าง ครั้งหนึ่ง ท่านรับกิจนิมนต์ไปที่กรุงเทพ ขากลับ ท่านให้ลูกศิษย์กลับมาก่อน โดยท่านแวะเสวนาธรรมกับพระนักธรรมในกทม.ก่อน เมื่อลูกศิษย์กลับมาถึงวัด ก็พบว่าหลวงปู่ทอง จำวัดอยู่ก่อนแล้ว จึงเป็นที่ล่ำลืออีกว่า ท่านสามารถย่นระยะทางได้ จนวันนี้ ทางวัดได้จัดหล่อรูปเหมือนเท่าองค์จริงของท่าน บรรจุไว้ในวิหาร ซึ่งมีประชาชนทั้งทางใกล้และไกล เดินทางมานมัสการท่านเป็นประจำมิได้ขาด หลวงพ่อทอง ท่านจำพรรษา และพัฒนาวัดเขากบ จังหวัดนครสวรรค์ จนเป็นที่เคารพและเลื่อมใสของชาวปากน้ำโพและจังหวัดใกล้เคียง ได้แวะเวียนมากราบนมัสการขอพรอยู่ถึง 45 ปี หลวงพ่อทองได้มรณภาพอย่างสงบ เมื่อวันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2484 สิริอายุ 80 ปี เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับหลากหลายเรื่องราวที่เล่าต่อกันมา ของตำนานหลวงพ่อทอง วัดเขากบ บทความนี้นำมาเผยแผ่เพื่อการศึกษา เผยแผ่บารมีเป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติบุคคล คุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน ผู้มีพระคุณ ทางนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล